ที่จริงก็ไม่ได้เห็นตัวเองนะคะ แต่ว่าขณะที่เดินก็พอใจมากค่ะ เพราะเราคิดแล้วว่าเราอยากจะทำให้คนดูอะรู้สึกมี energy ไปกับเรา และที่สำคัญคือเหมือนเอมปลดล็อกตัวเองอะค่ะ จากที่เคยกังวล เราคิดว่าเราเดินอะให้คนมีแรงบันดาลใจมากที่สุด แม้ว่า <laughs> ไม่เป็นไรอยู่ได้ แม้ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้สวยเป๊ะปังในบริบทนางงาม แต่เอมคิดว่าการที่ทำให้คนเห็นว่าเขาได้รับการยอมรับ body type มันโอเค ที่สำคัญคือเรามีความสุข แม้ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องพบกับอะไรต่อจากเนี้ยค่ะ มันทำให้คนรู้สึกว่าแบบเขาโอเคที่จะอยู่ต่อในวันพรุ่งนี้
อืม
เพราะว่าเอมอะเคยเครียดมากเรื่องเดิน แต่พอเอมคิดว่ามันมีคนอะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเราจริงๆอะค่ะ และเอมอยากจะเดินเพื่อคนพวกนั้นมากกว่า ให้คนที่เขาแบบอยากจะเห็นเราอะแล้วก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าหนูอะมีวันนี้ได้เพราะว่าทุกคนค่ะ
อืมเราเราต่อผมต่อ
แนมแน่น
hair ใช่ไหมไม่ใช่ผมเราใช่
<laughs>
อันนี้เป็นทรงผม
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราออกแบบเองหรือเปล่าคะ เพราะว่าเห็นพี่เลี้ยงบอกว่าจะมี reference ให้กับนางงาม
อ๋อใช่ค่ะจะมีการบ้านทุกวันค่ะว่าเอาหน้ายังไงเอาชุดยังไงคือผมเอมันลีบแล้วก็ไม่อยากให้ผมบังหน้าตอนเดินนะคะก็เลยมัดดีกว่าแล้วก็สนุกมากเลยค่ะพี่
เออวันนี้ดูแตกต่างเนาะแบบว่าหลายๆคนเออปล่อยผมมาอะไร
ใช่ไหมคะ
บางคนไปผมเราเลยเด่น
อย่างงี้
ค่ะอันที่จริงเป็นคนผมแบนนะคะตอนที่สอบมาฟาดหน้าไปแล้วรอบหนึ่ง
เลยอา
<laughs> ก็เลยคิดว่ารวบดีกว่าอยากจะฟาร่าเหมือนกันแต่ผมมันไม่ให้ความร่วมมือ
อืมอ่ะ
อืมแล้วเรื่องรูปร่างตัวเองล่ะคะเราพอใจแค่ไหนพอใส่ชุดว่ายน้ำออกมาแล้ว
ค่ะ ที่จริงรู้ไหมคะว่าก่อนประกวดอะเอ็มหนักกว่านี้10 กิโล 10 กิโลเลยนะแต่ว่าเหมือนพอเราตั้งใจใช้สมองฝึกซ้อมเยอะอาจจะกดดันด้วยค่ะมันก็ผอมลงทีเนี้ยเอ็มคิดว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องเหมือนพอเขาป่วยแล้วเขาไม่ชอบในตัวเองอะค่ะหรือว่าพอเครียดเราไม่มีความสุขแต่ความจริงแล้วอ่ะ
อ๋อ
body type มัน reflect กับจิตใจเรานะคะพอเราเริ่มผอมอ่ะมันแปลว่าเรากำลังเหมือนกับสั่นคลอนนะคะเราหวั่นไหวทีเนี้ยเอ็มอยากให้คุณอ่ะเริ่มจากวันนี้ที่คุณเป็นก่อนค่อย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือความมั่นใจค่ะค่อยๆเพิ่มมันแล้วถึงวันหนึ่งที่คุณชอบตัวเองอะคุณจะไม่ concern แล้วว่า body คุณจะเป็นยังไง
อื
ค่ะ
ม
อืม
อย่างเรื่องโทษนะเรื่องแบบหน้าอกหน้าใจอะไรอย่างเงี้ยว่าอกแบบอย่างงี้ก็โอเคใช่ไหมเราก็สวยในแบบของเรา
<laughs>
อาจจะแบนกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่จริงหนูเฉยๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาหนูก็ไม่เคยมีอะค่ะถ้าวันหนึ่งหนูมีแล้วหนูอึดอัดอะมันอาจจะ
อาๆๆ
แปลกๆก็เหมือนอาจจะเหมือนพี่ผู้ชายที่จินตนาการไม่ออกหนูก็จินตนาการไม่ออกค่ะแต่สำหรับเอมอะศัลยกรรมมันก็คือแค่สิ่งที่เติมเข้ามาเป็นพลาสติกอะมันไม่ใช่จิตใจเรา
อา
เราจะมีก็ได้ไม่ทำก็ได้เพราะว่าถ้าสุดท้ายเรา concern เรื่องไม่ทำมากๆอะแปลว่าเราอาจจะมีอะไรนิดนึงกับมันอยู่ เพราะถ้าเราไม่มีแม้แต่นิดเดียวจริงๆอะทำหรือไม่ทำอะมันไม่ต่างกันค่ะเพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่แค่บนหน้าอกไม่ใช่ในหัวใจของเอม
อืม เออ
อืมอ่ะ เฌอเอมแน่นอนว่า
ค่ะ
หลายวันที่ผ่านมาหลายคนโฟกัสที่ทัศนคติของเอมณตอนนี้คือเราด้วยความที่เราออกสื่อบ่อยอย่างเงี้ยเรามีความกดดันไหมทุกครั้งที่เราต้องเจอสื่อ
ค่ะ ค่ะ กดดันนะคะที่จริงคือ ออดิชั่นอะมันเป็น miracle ค่ะหนูไม่ได้คิดว่ามันจะเปรี้ยงขนาดนั้นมันเหมือนเป็นช่วงที่เอ็มตื่นเต้นมากแล้วเหมือนมันเป็นแบบ split second จริงๆอะที่เรา access เข้าไปในภูมิปัญญาทั้งหมดของเราอะ พอหลังจากนั้นที่หนูต้องตอบอะค่ะอาจจะมีเรื่องที่แบบเอาพอดีเบตกับเพื่อนเราต้อง เหมือนเราแบบเรา concern เรื่องเพื่อน หรือว่าพอให้สัมภาษณ์แล้วเราก็อองๆพอไม่ได้นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายไปว่าเรายึดติดกับ standard แรกมากเกินไป แต่มีคนรู้จักของเอมคนนึงค่ะเขาแนะนำว่าอย่าสวมมงกุฎที่มันไม่มีอยู่จริง
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราตอบอะให้คิดเสมอว่าเหมือนมันเหมือนวันแรกคือเอมชอบคำพูดของเออร์เนสต์
อืม
เฮมิงเวย์อะค่ะ คุณจะเขียนเรื่องราวที่ดีได้ด้วยการเขียนความจริงแค่ประโยคเดียว แล้วเรื่องราวของเอมมันเริ่มต้นจากความจริงแท้ที่สุดอะค่ะ
อืม
พอเอมไม่ concern กับเรื่องอื่นอีกแล้วอะมันก็ทำให้เอมตอบได้แบบมั่นใจแบบสบายๆกับพี่ๆ
อืม
เหมือนสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้หนูอาจจะเกรงนิดนึงแต่ว่าตอนนี้หนูสบายใจมากค่ะ
เหมือนกับการที่เราสัมภาษณ์บ่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นการฝึกซ้อมไปในตัวด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเอมกลัวกล้องนะคะถ้าวันออดิชั่นหนูจะยืนอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
เพราะว่าหนูไม่เคยออกกล้องที่มีคนดูแล้วมีคน expect กับหนูขนาดนั้นเหมือนพยายามประเมินค่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันอาจจะปกติสำหรับวงการนางงามเมื่อก่อน แต่ว่าพอเราพูดออกไปครั้งหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนได้หลายคนนะคะจากแบบหลายข้อความที่เอ็มได้รับอะเอ็มก็เลยรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะกลัว
อืม อืม
แต่มันเป็นแค่ความกล้าหาญของเราคนเดียวจริงๆตอนนั้นน่ะ
อืม
ว่าเราจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไหมแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตของคนอื่นไหมแล้วพอคิดอย่างเงี้ยค่ะวินาทีต่อไปอะ หนูก็จะเลิกกลัวเลยค่ะ
อืม
อืมอย่างงี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บนเวทีแล้วมีการตอบคำถามมา
มั่นใจ 100%
เราเอาอยู่
เอาอยู่รู้ตัวเอง
เอาอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกไหม
เอาอยู่
ไม่กล้าบอกเหมือนกัน
<laughs> ถูกไหม
confirm เลยเอาอยู่เนาะ
เออ
จริงๆคิดว่าเอาอยู่นะคะ แต่ทุกคนบอกว่าที่ประกวดแล้วนะ แล้วก็คนที่ดูมาตลอด คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบไม่มีใครให้เราได้จริงๆอะพี่มันไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคำถามจะเป็นยังไง เพราะว่าเอ็มก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องในโลกอะค่ะ
อืม
เอ็มพยายามคิดว่าถ้าเราเจอเรื่องที่เราไม่เข้าใจอะให้เราใช้จิตใจที่พยายามจะเข้าใจผู้อื่น แต่สุดท้ายแล้วอะหนูมั่นใจว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะหนูจะไม่มีวันเสียใจทีหลัง แต่แบบมันจะเป๊ะมันจะปังไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของกรรมการค่ะ
อืม อืม เอมคะณวันนี้เรารู้สึกว่าเราคือตัวเต็งของเวทีนี้หรือยัง
จริงๆก็ยังนะคะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆอ่ะสวยกันทุกคน แล้วก็พอเราอยู่ข้างในจริงๆอะค่ะ เราไม่เคยคิดเรื่องลำดับเลย คือเอมจะรู้สึกว่ามิตรภาพช่วงเวลาแล้วก็เหมือนการ empower กันนะคะ มันสำคัญกว่า คือคุณจะเห็นว่าแบบเหมือน backstage เราจะแบบบ้าบอมากเลยอ้าวเพื่อนเดินออกอะไรเงี้ย คือเรามีความรู้สึกว่าทุกคนอะเท่ากันในความรู้สึกเอมนะคะแม้ว่าเอมจะให้สัมภาษณ์ออกสื่อบ่อยหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่อยู่ในตัวเอมอะซึ่งมาจากการให้กำลังใจของเพื่อนๆอะมันทำให้เอมรู้สึกว่าเราไม่ได้เต็งเพราะว่าเราคนเดียว แต่เราเต็งเพราะว่าเราอยู่รายล้อมด้วยคนเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม
อืมโอเคอะ
โอเคเนาะขอบคุณมาก
อะฝากกำลังใจคนเชียร์คนเชียร์ลูกคนเชียร์เออ
เออขอกำลังใจขอกำลังใจ คนเชียร์เราเยอะอ่า
ได้ค่ะ วันนี้เต็มที่มากค่ะ ขอบคุณป้ายนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกหนูขอได้ไหมคะ
หนูขอ
จะไม่ว่าเลย
อ่าฝากกำลังใจฝากถึงคนเชียร์หน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เชียร์เอมนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงอะค่ะ อยากให้ติดตามจนถึงรอบสุดท้าย ใครที่ไม่เคยดูนางงาม เอมก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ดูด้วยความสุขค่ะ คุณอาจจะไม่ต้องแบบเหมือนฝ่าฟันอะไรมาก แค่ดูให้ enjoy เพราะว่าพวกเรา 30 คนตรงเนี้ยเราคิดว่าเรามาเพื่อเปลี่ยนสังคมให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ ดอกจัน 301 ดอกจันตามด้วยหมายเลขของนางงามที่คุณชอบ เอมก็ 82 นะคะ กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค